พร้อม
น้องตั้งใจดูมากเลยครับ ตื่นเต้นทุกโชว์เลย อาจตั้ง จี พี เอส ที่ ปางช้างเผือกเลยนะคะ แล้วก็ไปตามป้ายเลย เขาจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ รถเยอะมาก คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ ที่จอดรถก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ มันเต็มอ่ะ เออ คนเยอะอ่ะ อ่า เดินทางกันจ้า เดินไป เดินไปถ่ายรูปที่แบ็คดรอปหน้าสวนสัตว์ก่อนเนาะ
ไป
อ่ะ หนึ่งสอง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 หนึ่ง อ่ะ โอเค
ไปเลยเดินไปเลย
ไปซื้อตั๋วกันจ้า เด็กห้าสิบนะจ๊ะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท
ฮะ
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปดูหูยน้องเต่าลายสวยมาก ขอเล็กแน่ อีวะ น้องวะ
รถมาหันหน้ามาหนึ่งสองสาม หนึ่งไปออกหน่อย
ไปพี่ปายพี่ปายไปดูทางนู้นไหม
หนึ่งสองสาม
มีสิงโตด้วยนะ
หนึ่งปามหนึ่งสองสาม
ไป ไปดูกันดีกว่า โอ้โห เต่า เต่า เต่าอ่ะ ไปพี่ปายพาไปน้องน้องไปดูสิงโตละ สิงโตตัว ตัว ตัว ตัวโตอยู่นะ สี่ห้าตัวอยู่ด้วย อยู่ด้วยกัน อุ้ย มันตกใจ ตกใจหมดเลย <laughs> มันร้องใส่ น้องเลยตกใจหมดเลยอ่ะ อันนี้เขาป้อนนะคะ อาหาร อาหารสิงโตหนึ่งร้อยบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม เขาก็จะให้ป้อน ก็ถ่ายรูปเนาะ อ่ะ น้องก็เดินต่อจ้า เดินต่อไปไปดูนกยูง น้องบอกว่ากางปีกสวยๆให้ดูหน่อย นกยูงก็
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อนกยูงไม่กางปีกน้องก็เดินมาหาแพะแบะๆดีกว่า
พี่เปาหันหน้ามาหาหน่อย น้องหันหน้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้เจ้าแพะ ยืนอยู่ดีๆ ไอ้แพะแบะแบะ
โหโหโห
เจ้าแพะแบะแบะ น้องแพะ น่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น้องบอกว่างี้แหละ อ่า น้องจะแว้นกลับบ้าน น้องบอกว่า แม่ครับ เอาคันนี้แว้นกลับบ้านได้ไหมครับ หมุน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  หมุนอยู่คนเดียวคันแล้ว อืม
บ่มี
มันสตาร์ทตรงไหนแม่ มันสตาร์ทตรงไหนครับ
เขากลัวน้องเอาไปจักรวาล
จ๊ะเอ๋ มาดูไอ้แพะแบะแบะอีกแล้ว วนอยู่นี่แหละ วนอยู่กับไอ้แพะแบะแบะ อ่า อ่ะสวัสดีเพื่อน อ่ะสวัสดี กวางสวยมาก เขากวางอ่ะ เขากวางตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ สวยมากเลย อันนี้ไก่ ไก่กระตากกระตาก ก็จะมีอาหารให้ตลอดทางเลยเนาะ นี่ กวางนี่ เขาสวยมาก น้องก็บ่น ว่า อยากดู จระเข้แสดงแล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลาไง ดูสัตว์อื่นๆไปก่อนเนาะ นี่ กวางสวย กวางเขาสวยมาก มี มีควายด้วยข้างหลังอะ มีวัวใช่ไหม วัว
นกอีมู
เขาสวย อันนี้ก็เป็นตัวนกกระจอกเทศปะ อืม น้องก็ยืนดูจ้ะ อ่ะ ตาจ้องตาจ้ะ มา ตาจ้องตา อ่ะ มาคันนี้ต่อจ้ะ อ่ะ ขับยังไงเนี่ย ขับยังไงเนี่ย อ่ะ ขับเลย บูน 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 ไอ้เจ้ากะโหลกแรบบิทน้องเรียกมาแต่ไกลๆเลย แม่จะเอาอาหารให้แรบบิทอ้าว มาโผล่ที่เต่าได้ไงเนี่ย อ๋อ น้องจะมาดูช้าง มันมีการแสดงช้างด้วยนะ
โอ้นั่นบุ้ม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 ไปแล้ว
มีการแสดงช้างแล้วก็การแสดงจระเข้ แล้วน้องก็ ไปป้อนอาหารให้น้องแรบบิท
อย่าเอามือไปใกล้นะ
แรบบิทกิน ผักบุ้งกุ้งนาง
น้องหันหน้ามาหาปกหน่อย พี่ปาล์มขาหันหน้ามาหาปก
น้องอยู่โซนนี้นานมาก เพราะว่าน้องป้อนกระต่ายไงกระต่ายก็จะกินของน้อง เยอะมากกระต่ายเยอะมาก
พี่ปาล์มหันหน้าหาปกหน่อยค่ะ ข้างบนค่ะ น้องอย่าเอามือไปใกล้
แม่ครับน้องอยากเอากลับบ้านสักตัวได้ไหมครับ แม่ก็บอกว่าหยุด <laughs> หนูป้อนไปเลยลูก ป้อนไปนั่นแหละถูกแล้ว อ่า มาถ่ายรูปกับช้างหน่อย อ่าหนึ่งสองสาม ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อ่า มาโซนนี้กันดีกว่าจ้า มันจะมีลิงเนาะ ถ้าถ่ายรูปด้วยก็หนึ่งร้อยบาท มีงูด้วย น้องอยากจับงู ถ้าขอขอถ่ายรูปกับงูก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เออ น้องบอกว่ามันนิ่ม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 
อะไรอะ
อ่า อ่ะเจ้าอูฐ ในทะเลทราย ฉัน
หันหน้ามา
ไปหาเธอมาแล้วนะ ขอถ่ายรูปกับเธอหน่อย หนึ่งสองสาม อ้าว <laughs> ฉันขอถ่ายรูปกับเธอได้ไหม เอาน้องหิวไอติมละ
ไปเลยเดินไป
อ่า มาถึงการแสดงจระเข้กัน เราก็ซื้อบัตร อ่า ห้าสิบบาทเนาะ มาดู แต่วันนั้นน้องเป็นโปรวันเกิด น้องได้เข้าฟรีเนาะ แต่คนที่เข้า เข้ามาก็คือเสียคนละห้าสิบบาท มาดูโชว์กัน ก็นั่งรอ เขาก็ไหว้ครูก่อนเนาะ น้องก็จะหลับตาบ้าง ตื่นเต้นบ้าง ตกใจบ้าง ร้องบ้าง <laughs> น้องก็แบบโอ้โห สนุกมากเลย แต่ แต่น้องกลัว เขาโดนกัดอ่ะ เขา กลัวเขาโดนกัดอ่ะ น้องสะดุดตกใจอ่ะ เอา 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 <laughs> ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ก็อยากดูอยู่ แต่ก็กลัวอยู่ อะไรประมาณนี้เนาะ นี่แบบโอ้โห กลัวมากเลย
ไม่ได้เก่งมากเลยนะดูอะ จระเข้พร้อมยัง เอาย้อนกันไปยกมือกันมาหน่อยบ๊ายบาย
แม่ดูไปก็เสียวไป โอ้ยเราก็กลัว น้องก็ น้องก็กลัว โอ้ยกลัว แล้วน้องก็มาดูย้อนหลังนะ <laughs> เขาเข้าไปจริงๆหรออะไรเงี้ย อ่า ปิดคลิปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ